I need you to act like everything is.
ว้าย
A lot of species in this area are.
โอ้ Oh my gosh โอ้
Avec ma voix qui segmente, je commence toujours.
สวัสดีค่ะ พบกับ Overload คนอย่างล้นนะคะ วันนี้เราจะมา reaction ตัวอย่างของ A24 เรื่องใหม่ ซึ่งแบบเรื่องนี้น่าสนใจมาก และบอกเลยว่าเราเป็นแฟนยูนิคือแบบส่วนตัวชอบ unicorn unicorn เป็นแบบ iconic ที่เราแบบ ยึดแบบชอบมากแบบตั้ง ไอคอนเป็น unicorn แล้วก็ ตั้งแต่เราชอบ unicorn ตั้งแต่ที่ได้แบบไอ อะไรนะ Cornetto unicorn นะไม่รู้ว่าใครทันหรือเปล่าแบบช่วงนั้นอะเราแบบความแบบ เราจะถือว่าการที่มี unicorn ติดตัวหรือการแบบมี unicorn ใกล้ๆอะเราจะรู้สึกว่าแบบ luckily มากเลยแบบ โชคดีสุดๆอะไรอย่างเงี้ยแทนแบบว่าใบ clover สี่แฉกนะเพราะว่าใบ clover สี่แฉกมันแบบหายากมากแล้วก็เลยแบบโอเคยึด unicorn ก่อนซึ่งอันเนี้ยพล็อตเรื่องคือน่าสนใจมากคือการที่สองพ่อลูกขับรถชน unicorn ตายอ่ะเฮ้ย Death of a Unicorn นะ คือแบบไปเล่าให้พี่ที่ทำงานฟังว่า มันมีเรื่องนี้ตัวอย่างมาใหม่ดูหรือยังอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่แบบ โอ้แบบพล็อตเรื่องน่าสนใจมากพี่บอกแบบเออขนาดพล็อตยังน่าสนใจแล้วอะไรเงี้ยคือแบบที่เรียกเรื่องนี้เพราะว่ามันน่าสนใจแล้วอยากจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไงแล้ว มาชวนวิเคราะห์ตัวอย่างด้วยว่าเฮ้ยมันเรื่องราวมันจะ เป็นยังไงนะอะไรอย่างนี้เออมันน่าสนใจดีก็เลยแบบขอหยิบมา react แล้วกัน อ๋อแล้วก็ได้น้องที่เล่น Wednesday ด้วยนะคะ Really?
Ridley? Are you okay?
โอเคหรือเปล่า
It kind of felt like it was
เหมือน
showing me something.
รู้สึกว่าเหมือนมัน แสดงอะไรให้เห็น
This feeling I don't think we're supposed to be here.
รู้สึกว่าแบบไม่น่ามาอยู่ตรงนี้ เป่าแบบไอ้
The Leopolds donated the
บุหรี่ไฟฟ้าโคตรเท่แบบเป่าออกมาแล้วมันเป็นแบบโลโก้ A24
entire nature preserve.
Leopold donate this entire natural reserve คือไม่แน่ใจว่า Leopold มันคืออะไรนะ แต่มันบอกว่า Leopold กำลังแบบว่าบริจาคพื้นที่ทั้งหมดนี้ พื้นที่อนุรักษ์ธรรมชาติทั้งหมดนี้ แล้วด้วยน้ำเสียงที่แบบว่าไม่อยากจะเชื่อแค่บอกแล้วทุกสิ่ง
Not just pharmaceuticals.
It's fine. I
ไม่แน่ใจว่าคำนั้นแปลว่า อะไร
will sit there and smile.
โอ้
Sorry, we're
What happened? You walked from the airport or what?
Perfect timing.
I need you to act like everything is fine.
ว้า ย
Is there something in your car?
A lot of species in this area are rare.
โอ้
What exactly are we saying this is?
เฮ้ย
I think we know exactly what it is.
คุณพี่คน นี้
A horse-like mammalia.
With some sort of protrusion or growth.
มามาเรีย
It's a fucking unicorn.
Protection ไม่แน่ใจ มันก็แค่แบบไอ unicorn เนี่ยแหละ
I don't think I should be in swim shorts for this moment.
อื มควรจะ
I don't think that we're supposed.
<laughs> อ๋อ คนสร้าง Everyone Everywhere อ๋อเหรอ เพิ่งรู้ From the studio that brought you Everything Everywhere All at Once
I don't think that we're supposed to have this.
อุ้ยสาร
We need to study it.
สกัด เราต้องเรียน เราต้อง
Whatever it is, it seems to be the cure for cancer.
ศึกษา มัน ว่ามันรักษาโรคมะเร็งโรคมะเร็งเนี่ยนะ
Cancer? That's the biggest one.
มันมีอะไรที่ใหญ่กว่านั้น
Opportunity for greatness, for immortality.
I've never been so alive.
Dad, please just listen to me. We need to give the little one back. Okay, bad things will happen.
Why? Oh my gosh โอ้
There are two of them?
มันมีสองตัวเหรอ
They're gonna kill us.
มันจะฆ่า เรา
I would do whatever I have to to take care of you.
You'd retreat in the face of opportunity.
เฮ้ยจะเผชิญหน้าแบบโอกาสของ
That horn was rather girthsome.
อ๋อ เขานี้มันแบบ อะไรเกิดซ้ำเกิดซ้ำคืออะไรอ่ะ โอ้
Here's hoping we kill Bigfoot on the way home, huh?
<laughs> เฮ้ย เอ้ยน่าสนใจนะ มาแกะทีละอย่างกัน คือเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นแบบว่าเหมือนสองพ่อลูกขับรถชน unicorn แล้ว unicorn ตาย แล้วก็ส่งให้แบบน่าจะ leopard อันนั้นแหละ แล้วแบบเขาก็ศึกษาแล้วก็ค้นคว้าว่าไอ้เขาเนี่ยมันอาจจะรักษาโรคมะเร็งได้เลยนะอะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนไอ้ unicorn ตัวนั้น ก็กลายเป็น dead unicorn ซึ่งจริงๆ unicorn อะเท่าที่เคยเห็นคือมันจะมีแบบร่างสีขาวใช่ไหมกับร่างที่มันเป็นแบบ เหมือนมาแทนความตายอะไรสักอย่างไม่แน่ใจว่าใช่ unicorn หรือเปล่าแต่แบบมันจะเป็นสีดำๆเอออันนี้ก็ อาจจะเป็นตำนานมั้งนะเป็น myth อะไรบางอย่างแล้วเมื่อกี้คือเหมือนว่ามันมีอีกร่างหนึ่งโผล่มาซึ่งเป็นร่างที่น่ากลัวมากแล้วพยายามฆ่าทุกคน ที่ พามันมาที่นี่เหรอเออแล้วก็แบบ เป็นแบบ ชุลมุนแบบต่างคนต่างหลบไอ้ unicorn ตัวนี้ที่จะมาฆ่าแล้วก็น่าสนุกดีนะมันเหมือนเป็นภาพ อนาคต ของ unicorn ตัวที่กำลังจะตายนี้ <coughs> ชีเครียดเลย เราสูบบุหรี่แล้วก็พ่นออกมาเป็น a24
The Leopolds donated.
เพราะมีตัว The ขึ้นนำหน้าน่าจะเป็นแบบองค์กรอะไรสักอย่างนั่นแหละ และพวกเขาก็สนใจแบบทุกสิ่งมากๆ น่าจะเกี่ยวกับยามั้งก็ โอเค
We'll sit there and smile.
เราจะนั่งแล้วก็ยิ้ม ซึ่ง สิ่งที่มันกำลังขับอยู่ แล้วก่อนที่จะรถบิดอะไรเงี้ย น่าจะแบบเป็นเหตุการณ์ก่อนที่จะโดน ก่อนที่จะชนนั่นแหละ ถ้าให้เดาอะ นี่ว่ามันเป็นการขับ แล้วประโยคเมื่อกี้มันเหมือนกับว่าเพิ่งไปก่อเรื่องมา โอเค เราจะ แบบยิ้ม เราจะนั่งแล้วก็จะยิ้มเหรอ แบบทำตัวให้เป็นปกติอะไรเงี้ย ซึ่งมันกำลังพา unicorn มาไว้ในรถ เรา เกิดแรงอะไรบางอย่างทำให้รถหมุนควงอย่างนั้น
Sorry, we're
เนี่ยประโยคนี้คือแบบขอโทษที่แบบมาสาย ที่มาสายเนี่ยคือเดินมาจาก สนามบินหรือว่าอะไร เนี่ยถ้าดูจากชุดเมื่อกี้ชุดกับชุดเนี้ย มันคนละชุดกันไง อันนี้ชุดสูทที่แบบว่า ตอนโดนชนใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนชุดมาเป็นชุดสีที่ชุดแบบสีฟ้าอะไรเงี้ยเพื่อมาหาองค์กรนี้
Like everything is fine. Is there something in your car?
เนี่ย คือไอ้ unicorn มันแผงฤทธิ์แล้วทำให้รถโยกโยกไปโยกมา <laughs> แล้วเข่าแทงอ่ะตลกมาก
A lot of species in this area
มันมีแบบสายพันธุ์มากมายในบริเวณนี้แบบที่หายาก
are rare.
ๆเออ
What exactly are we saying this is, though?
แล้วเรา จะเรียกสิ่งนี้
I think we know exactly
ว่าอะไรอ่ะ This is the แบบอันนี้มันคือจริงๆใช่ไหม ฉันคิดว่าพวกเรารู้นะว่ามันคืออะไร
what it is.
A horse.
ม้าอะไรสักอย่างที่มันมี ส่วนที่ยื่นออกมา
It's a fucking unicorn.
<laughs> มันก็แค่ unicorn เชี่ยยูนิ คอร์นอะ
I don't think I should be
ไม่แน่ใจว่าอันนี้คือฉันไม่คิดว่า เราควรจะลงไปเล่นน้ำในตอนนี้หรอ
in swim shorts for this moment.
I don't think that we're supposed to have this.
เนี่ยอันนี้คือประโยคแรกไอ้ประโยคใกล้ๆเคียงกับอันแรก เราต้องศึกษามันนะ อันนี้ก็เริ่มตรวจสอบแล้ว
We need to study it.
เริ่มแบบตรวจสอบ ศพ
Whatever it is, it seems to be the cure for cancer.
มันดูเหมือน แบบ มันจะช่วยรักษาโรคมะเร็งได้นะ
Cancer? That's the
โรคมะเร็งเหรอ นั่นมันปัญหาใหญ่ที่สุดเลยนะอะไรเงี้ย นี่สแกน เอ็กซเรย์แล้ว นี่มันเป็นโอกาสที่
Opportunity for greatness, for immortality.
ยิ่งใหญ่สำหรับการเป็นอมตะนะ มัน
I've never been so alive.
ไม่เคยแบบ มีชีวิตคือพ่อต้องฟังฉันนะ เราต้อง ให้มันกลับ
We need to give the little one things what
ไปเพราะว่าตอนนี้ มันเลวร้ายอะ ตอนนี้มีเรื่องที่แย่เกิดขึ้น มันมี2ตัวเหรอ
You're gonna kill us.
มันจะฆ่ามันไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะปกป้อง
Right.
อ๋อ Ghost
Horn was rather girthsome.
เขานี้มันใหญ่โตมาก อ๋อ พวกเราน่าจะแบบฟิลไปแย่มันเหรอ หรือแบบมันน่ะมากำลังแย่พวกเราอยู่ค้นหา นี่ คำราม อันนี้คือ reference จากเอเลี่ยนนะ คือเอเลี่ยนก็เป็นแบบสายพันธุ์ที่แบบว่าคนเพิ่งค้นพบอะไรเงี้ย feel ตลกขำๆ ดีนะ ให้ก็รอติดตามกันต่อไปสำหรับเรื่อง Death of a Unicorn นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ Reaction บ๊ายบาย